สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นป ห้า นะครับประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการเฉลยใบงานนะครับ DLTV นะครับวันนี้เป็นใบงานที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ อ่าจะเป็นเรื่องการหาผลบวกนะครับ และตอบในรูปอย่างง่ายนะครับ อ่าในที่นี้ก็จะเป็น อ่าครูขอดูแป๊บนึงนะ แป๊บอ้าว โอเคเลื่อนเลื่อนเอาแป๊บนึงนะครับ อ่าในที่นี้ก็จะเป็นการ บวกอย่างเดียวเลยเนาะแต่ว่า อ่าแต่ว่าจะเป็นในรูปของเศษส่วนจำนวนคะเนาะเพราะฉะนั้นใบงานนี้นะครับเรามาดูกันนะครับหลังจากที่บวกเสร็จแล้วนะครับ อ่าเราต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับพอต่ำแล้วเนี่ยเป็นเศษส่วนเกินไหมถ้าเป็นเศษส่วนเกินเราต้องทำให้เป็นเศษส่วนคะอีกนะโอเคงั้นสิ่งที่บอกนะครับว่าเป็นรูปอย่างง่ายเนี่ยค่อนข้างจะคอนทราสต์นะครับอ่าค่อนข้างที่จะแตกต่าง <laughs> แตกต่างกับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อย่างสิ้นเชิงนะครับ ไม่รู้ว่าง่ายยังไงนะครับ <laughs> ทำหลายขั้นตอนมากนะครับไม่รู้ว่าง่ายยังไงนะครับโอเคนะครับก่อนก่อนจะดูคลิปนะครับก็ฝากนักเรียนไว้ด้วยนะครับว่าถ้าโฆษณาขึ้นเนาะไม่ว่าต้นคลิปหรือว่าหลังคลิปนะครับก็ถ้าขึ้นมาก็รบกวนนักเรียนทุกคนนะครับกดดูให้ครูอ่าไม่ใช่กดดูดูให้ครูก่อนนะครับอย่าเพิ่งกดสคริปต์หรือกดข้ามนะครับดูให้จบรอจนโฆษณาหายไปเนาะช่วยๆกันนะครับเนาะเป็นเป็น เขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าถือว่าเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับให้ครูแล้วกันเนาะโอเคนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกันเลยข้อที่หนึ่งนะครับ อ่าข้อที่หนึ่ง นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเป็น สองเศษห้าส่วนหกนะครับกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามเนาะ ในข้อนี้เนี่ยเราต้องต้องทำยังไงต้องแปลงนะครับแปลงให้เป็นเศษส่วนเกินก่อนนะครับ เวลาแปลงเศษส่วนเกินเนี่ยอันนี้เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมนะครับ อันนี้เป็นเต็ม นะครับ เศษนะครับแล้วก็ ส่วนใช่ไหมครับ เนาะตามรูปนี้เต็มเศษแล้วก็ส่วน นะครับ เวลาเวลาเราจะแปลงนะครับแปลงแปลงไปเป็นเศษส่วน อ่ะแปลงเป็น แปลงเป็นเศษเกินเนาะเวลาเราจะแปลงให้เป็นเศษเกินนะครับเราก็ทำไง เราก็เอา ส่วนคูณ เต็ม ส่วนคูณเต็ม บวก เศษ นะครับ ส่วนคูณเต็มบวกเศษส่วนส่วนเดิม โอเคไหมครับ ส่วนคูณเต็มบวกเศษส่วนส่วนเดิม อ่าลองดูเนาะลองดูนะครับ หารสองเศษห้าส่วนหกเนี่ย จะเท่ากับ นะครับเราไปคิดด้านนอกก็ได้คิดด้านนอกก็ได้นะครับ ส่วนคูณเต็มหกคูณสองเป็นสิบสองนะครับสิบสองปุ๊บเราบอกว่าบวกเศษนะครับบวกเศษนั่นคือห้า สิบสองบวกห้าเป็น เศษสิบเจ็ดส่วนหก โอเคไหมครับ ต่อไปนะครับอีกหนึ่งจำนวนนั่นก็คือ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามนะครับเนาะ อ่ะส่วนคูณเต็มสามคูณหนึ่งได้สามบวกเศษอีกหนึ่งเป็น เศษสี่ส่วนสามอ่านี่แหละเขาเรียกว่าเศษส่วนเกินนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น จะได้ว่า อาจจะ จะได้เนาะ เศษสิบเจ็ดส่วนหก บวกกับเศษสี่ส่วนสามนะครับอ่าจะได้ว่าเศษสิบเจ็ดส่วนหกบวกกับเศษสี่ส่วนสาม ครูขอมาเท่ากับบรรทัดนี้เนาะเพราะว่าตอนแรกกะจะเท่ากับไปทางนู้นแต่ว่าครู ไม่ไม่น่าจะพอละโอเคนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะนักเรียนสั่งสั่งสังเกตส่วนก่อนนะครับส่วนในที่นี้เนี่ยเป็นหกกับสามนะครับครูบอกไว้แล้วว่าเราเราไม่จำเป็นจะต้องหาคอรนอทุกข้อก็ได้แต่ว่าไว้เป็นทางเลือกเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยเราสามารถทำส่วนที่มากให้เป็นน้อยได้ไหมหรือทำส่วนที่น้อยให้เป็นมากได้ไหมนะครับในข้อนี้เนี่ยถ้าเราจะทำหกให้เป็นสามนะครับเราต้องตัดทอนเนาะแต่ว่าต้องตัดได้ทั้งหกและสิบเจ็ดด้วยนะครับแต่ในที่นี้ไม่มีนะครับเพราะนั้นเราทำสามให้เป็นหกง่ายกว่านะครับจะได้นะครับจากจากบรรทัดนี้เนาะจากบรรทัดนี้นะครับเท่ากับ สิบเจ็ดส่วนหกนะครับ บวกกับเศษสี่ส่วนสามแต่ต้องคูณกับอะไรสามคูณอะไรได้หกครับสามคูณสองเพราะฉะนั้นเราต้องคูณสองทั้งเศษและส่วน นะครับ เท่ากับนะครับสิบเจ็ดเอาละ บวกกับสี่คูณสองเป็น แปดนะครับส่วนครูขอใช้ด้วยกันเลยคือส่วนหกนะครับเพราะว่าเป็นส่วนตัวเดียวกันละพอครูแปลงนะครับทันไหมนะครับอันนี้สิบเจ็ดเอามานะครับเครื่องหมายบวกเอามานะครับสี่คูณสองเป็นแปดเอามานะครับทั้งหมดส่วนหกพอนี้เป็นส่วนหกพออันนี้ครูคูณสองปุ๊บก็เป็นส่วนหกเช่นเดียวกันนะครับ จะได้นะครับเท่ากับเท่ากับ อ่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับสิบเจ็ดบวกแปดนะครับสิบเจ็ดบวกแปดเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบ อ่า เศษยี่สิบห้าส่วนหก อ่า คราวนี้เรา ตัดทอนได้ไหมเอ่ย ตัดทอนได้ไหมตอนแรก ตัดทอนได้ไหม อ่า สีอะไร สีดำ อ่ะ สีดำ แม่อะไรน่าจะได้นะ มีไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีตัดทอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องแปลงให้เป็นเศษส่วนคละได้เลยนะครับ อ่า จะได้อีกอันหนึ่งเนาะ จะได้นะครับ ยี่สิบห้าส่วนหก เวลาแปลงเศษส่วนเกินให้เป็นคละ ครูบอกแล้วเนาะนะครับ เราก็จัดการหารเลยนักเรียน เอา ยี่สิบห้า ตั้งนะครับ หารยาวเนาะ หารด้วยหก ไปคิดข้างนอกนะครับ เพราะว่าบรรทัดไม่ไม่พออยู่ละนะครับ หกอะไรได้ยี่สิบห้า ใกล้เคียงนะครับ หกเท่าไหร่ หก สี่ ยี่สิบ สี่ ลบกันเหลือเศษหนึ่ง อ่า หารต่อไม่ได้ละ เวลาตอบนะครับ เวลาตอบ เอาจำนวนเต็มมาก่อนเนาะ อย่างที่ครูบอกเต็มนั่นก็คือเต็มสี่นะครับ เศษคือเศษ หนึ่งนะครับ ส่วนเดิมคือหก โอเคไหม นี่คือคำตอบนะครับ สี่เศษหนึ่งส่วนหก นะครับ โอเคนะครับ ไปดูข้อต่อไปเนาะ ข้อนี้สีอะไรเดีย อืม สีนี้ นะครับ อ่ะ ในข้อนี้ สิบส่วนสามเนี่ย ปล่อยเขาไว้เฉยๆละ เรามาแปลงตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สองเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ย จะเท่ากับนะครับ อ่ะ ดูซิ แปลง แปลงยังไงนะครับ แปลงให้เป็นเศษเกินเนาะ แปลงให้เป็นเศษเกิน อ่ะ เดี๋ยวครูลบตรงนี้ เดี๋ยวเธอจะงงนะฮะ โอเค อ่ะ แปลงให้เป็นเศษเกินนั่นคือส่วนคูณจำนวนเต็ม อ่ะ ส่วนคูณจำนวนเต็มเป็น สี่คูณสอง เป็น แปดละ บวกเศษอีกหนึ่งเป็น เศษเก้าส่วน โอ้โห เศษเก้าส่วนสี่ โอเคไหมครับ เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ จะได้ จะได้ จะได้นะครับ สิบ ส่วนสามนะครับ บวกกับเก้าส่วนสี่นะครับ อ่ะ อันนี้เท่ากับได้ โอเค เท่ากับนะ ในที่นี้เนี่ย สามกับสี่เนี่ยไม่มีตัวหารร่วมกันแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่สามารถทำสามให้เป็นสี่หรือทำสี่ให้เป็นสามได้นะครับ เพราะนั้นเราต้องใช้วิธีการคูณไขว้เลยนะครับ คูณไขว้เลยจะได้เป็นสิบ ส่วนสามคูณกับอะไรนักเรียน นี่ไง คูณกับสี่ทั้งเศษและส่วนนะครับ บวกกับ เศษเก้าส่วนสี่เนี่ย คูณกับสามทั้งเศษและส่วนนะครับ อ่า ครูมาเท่ากับบรรทัดนี้เนาะ เท่ากับนะครับ ส่วนใช้ด้วยกันแล้ว ส่วนเป็น สิบสอง แน่นอน สาม สี่ สิบสอง สี่ สาม สิบสอง เนาะ มาดูเศษด้านบนนะครับ สิบ สี่ สี่ สิบ นะครับ บวกกับเก้าคูณสามเป็นเท่าไหร่ อ่ะขอโทษทีครับ เก้า สาม ยี่สิบ อ่าเลขสองห่างไม่มา <laughs> โอเค เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดอ่าเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนเท่ากับเท่าไหร่ เป็นหกสิบ เจ็ดนะครับส่วนสิบ สองโอเค แปลงเลยแปลงเลยเพราะฉะนั้นจะได้นะครับจะได้เราก็ไปแปลงด้านนอกเนาะ สิบสองหารหกสิบเจ็ดเอาละว่า เท่าไหร่ดีสิบสอง ห้า หก สิบนะครับลบกันเหลือเศษเจ็ดโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตอบจำนวนเต็มนี่คือจำนวนเต็มคือเลขห้านะครับจำนวนจำนวนเต็มนะครับเศษคือเป็นเศษเจ็ดส่วนเดิมเป็นสิบ สอง โอเคไหมครับข้อนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะจดนะครับจดตอนนี้เลยแล้วครูก็จะลบแล้วด้วยนะครับจดรบกวนจดตรงนี้ไว้ด้วยเนาะเพราะเดี๋ยวครูจะไม่ขึ้นให้ใหม่ละ นะครับครูจะไม่ขึ้นเอางี้เอางี้เอามาอ่านเดี๋ยวครูจะเลื่อนตรงนี้ลงไปด้วยครูจะลบแค่ตรงนี้แล้วกัน โอเคนะครับถ้าใครจะจดจดตรงนี้เลยกดกด pause กด stop ไว้นะครับแล้วก็จดนะครับโอเคนะ ครูลบเพราะนั้นมันก็จะนานนิดนึงเนาะเพราะว่า ครูไม่ได้ลบทั้งหมดเนี่ย ครูจะเว้นตรงนั้นไว้ให้เธอแล้วกันนะครับจะได้เผื่อใครที่ยังไม่ค่อยได้เนาะจะได้ดูได้นะครับแต่ว่า ก็จดไว้ด้วยนะในในส่วนของ อ่าทริคข้างๆตรงนี้นะครับ อืมโอเค อ่ามาดู อ่าข้อที่สามข้อที่สี่นะครับข้อที่สามข้อที่สี่โอเคนะครับ สีอะไร อ่าสีนี้เอา นะครับ ทำไมมีรอยปากกาตรงนี้ <laughs> โอเคนะครับ ตรงนี้เนาะ สิบสี่เศษหนึ่งส่วนเก้าเพราะนั้นต้องแปลงก่อนแปลงก่อนอ่ะ แป๊บ สิบสี่นะครับเศษหนึ่งส่วนเก้านะครับเท่ากับเท่ากับ เพราะนั้นต้องบอกว่าส่วนคูณจำนวนเต็มบวกเศษเนาะ สิบสี่คูณเก้าเท่าไหร่เอ่ย เก้า สี่ สามสิบหกทดสามใส่หก เก้า หนึ่ง เก้าทดสามเป็นสิบสองอ่าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกบวกเศษอีกหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดส่วน เก้า โอเคไหมนะครับ เศษอ่าสิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนสองนะครับเท่ากับสองคูณสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบ สามส่วนเก้านะครับ ยี่สิบสามส่วนเก้าอ่าเพราะฉะนั้นจะได้ อ่าจะได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดส่วนเก้าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แหมเป็นส่วนเก้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผิดอีกเนาะ ส่วนสองนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนช่วยครูคิดตามเนาะอย่าลอกอย่าลอกคิดตามนะครับคิดตามจะได้เป็นการฝึกตัวเองด้วย อ่าบวกกับเท่าไหร่เศษยี่สิบสามส่วนสองนะครับเช่นเดียวกันเก้ากับสองเนี่ยไม่มีตัวหารร่วมและแน่นอนนะครับแล้วก็อ่าไม่สามารถทำเก้าให้เป็นสองหรือทำสองให้เป็นเก้าได้นะครับในข้อนี้เราจะใช้การคูณไขว้อีกแล้วนะครับจะอ่าเท่ากับเนาะ อ่าบรรทัดนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันเลยไปนู่นนะครับ อ่าเท่ากับนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดส่วนเก้านะครับคูณกับสองส่วนสองโอเคไหมส่วนสองตรงนี้เนาะนะครับ บวกกับยี่สิบสามส่วนสองนั้นคูณเก้าส่วนเก้านะครับ เท่ากับนะครับ ส่วนเป็นเท่าไหร่แน่นอนละส่วนเป็น สิบแปดแน่นอนละนะครับใช้ด้วยกันได้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคูณสองเป็นเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบสี่ อ่าสองร้อยห้าสิบสี่ ใช่ไหม สองร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นห้าสิบสี่โอเคสองร้อยห้าสิบสี่เพราะนั้นมาคิดยี่สิบสามคูณเก้านะครับยี่สิบสามคูณเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดทดสองใส่เจ็ด เก้า สอง สิบแปดบวกอีกสองเป็นยี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นบวกกับ สองร้อย เจ็ดนะครับสองร้อยเจ็ดนะครับ เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย อ่ะส่วนสิบแปดละแน่นอนนะครับ อ่าเท่ากับเท่าไหร่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดทดหนึ่งใส่หนึ่งนะครับห้าบวกศูนย์ได้ศูนย์ทดหนึ่งเป็นหกนะครับสองบวกสองเป็นสี่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ดส่วนสิบแปดนะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะตัดทอนไม่ได้เนาะเพราะว่าไม่น่ามีอะไรลงท้ายด้วยแปดอ่ะแปดไม่น่ามีอะไรที่คูณกันลงท้ายด้วยหนึ่งนะ อ่ะหรือแม่สามได้แป๊บหนึ่งนะสามหนึ่งสามสาม ห้าสิบห้าอ่ะไม่ได้ไม่ได้เพราะนั้นทำให้เป็น เศษส่วนอันนี้ไปเลยแล้วกันเนาะเป็นเศษส่วนอ่า จำนวนคละไปเลยนะครับแปลงเป็นเศษส่วนจำนวนคละไปเลยจะได้สี่ร้อยหกสิบเอ็ดนะครับหารกับสิบแปดนะครับสิบแปด สองใช่ไหมสามสิบหกนี่นะครับ ลบกันเหลือนี่ นะครับหนึ่งร้อยหนึ่งโอเคเพราะฉะนั้นสิบแปดอะไรดีอ่ะ อ่าสอง ห้าสิบ อ่ะครูลองเอาสิบแปด ห้าเนาะสิบแปดคูณห้านะครับห้าแปดสี่สิบทดสี่ใส่ศูนย์ ห้าหนึ่งห้าทดอีกสี่เป็นเก้าโอเคไหม อ่าห้านะครับเก้า สิบนะ ลบการเหลือเศษหนึ่งอันนี้ลบไม่ได้เป็นศูนย์อันนี้เป็นสิบ สิบลบเก้าเหลือหนึ่งโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือนะครับ จะได้นะครับจะได้นะครับ อ่าเหลือสี่นี้จะได้ไม่งงเนาะ จำนวนเต็ม ยี่สิบห้านะครับเศษ สิบเอ็ดนะครับส่วนเดิมคือสิบ แปดนะครับโอเคไหมเนาะ ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย นักเรียนทันไหมเอ่ยนะครับช้าไวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้ใต้ใต้คลิปนี้นะครับถ้ามันช้าหรือมันเร็วแต่คลิปนั้นน่าจะเร็วไปนะครับก็เพราะฉะนั้นค่อยๆดูค่อยๆดูนะครับครูก็จะพยายามบังคับตัวเองให้มันช้าลงนะครับอ่าตอนนี้ตัวหนังสือเป็นยังไงบ้างเอ่ยดูรู้เรื่องขึ้นไหมนะครับอ่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นแปลงเลย สิบสองเศษสองส่วนสามนะครับแปลงเลยนะครับบอกว่าไง อ่าส่วนคูณจำนวนเต็มบวกเศษเนาะส่วนคูณจำนวนเต็มบวกเศษนะครับ ก็เท่ากับสิบสอง สาม สามสิบหกนะครับสามสิบหกบวกสองเป็น สามสิบแปดส่วน สาม เห็นไหมครับ จะได้นะครับจะได้ สามสิบแปดส่วนสามบวกกับเจ็ดส่วนสองนะครับ เท่ากับเท่ากับ เพราะนั้น สามกับสองไม่มีตัวหารร่วมแน่นอนนะครับเพราะมันเป็นจำนวนเฉพาะนะครับแล้ว สามก็ทำให้เป็นสองไม่ได้สองก็ทำให้เป็นสามไม่ได้เพราะนั้นใช้การคูณไขว้เหมือนเดิมเนาะเป็นสามสิบแปดส่วนสามนะครับคูณกับเศษสองส่วนสองโอเคไหม บวกกับเศษเจ็ดส่วนสองคูณกับสามส่วนสามนะครับ เท่ากับนะ ส่วนเป็นส่วนหกใช้ด้วยกันนะครับเหมือนกันนะครับข้างบนสามสิบแปดคูณสองเป็นเท่าไหร่ สามสิบแปด เจ็ดสิบหกป่ะนะครับ อ่าเจ็ดสิบหกนะครับเจ็ดสิบหก บวกกับสามอ่าเดี๋ยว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 ใช้ส่วนด้วยกันแล้วนี่นะเนาะ บวกกับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดนะครับเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย ข้างหลังบวกกันได้เจ็ดข้างหน้าบวกกันได้เก้าเนาะทั้งหมดส่วนหกนะครับ อ่ะ จะได้นะครับจะได้นะครับ เอา ไปหารกันเลยนะครับหก หนึ่ง หกลบกันเหลือสามดึงเจ็ดลงมาหก หก สามสิบหกลบกันเหลือหนึ่งโอเคได้ละนะครับเพราะฉะนั้นจะได้จำนวนเต็มก็คือ สิบหกนะครับเศษหนึ่งส่วนคือหกเนาะจำนวนเต็มสิบหกเศษหนึ่งแล้วก็ส่วนคือหกนะครับเพราะฉะนั้น อ่าเสร็จละเสร็จละนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป ห้า วันนี้นะครับ ในข้อ หนึ่งจุดเจ็ด อ่าไม่ใช่ในใบงานที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับโอเค เดี๋ยว เอางี้เดี๋ยว อ่าที่ครั้งที่แล้วให้ Instagram ไปเนี่ยนะครับหลายๆคนก็บอกว่าเออไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่นค่ะเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะให้ Facebook นะครับ ใช่ได้ไหม Facebook สิตางบัวทองเอาไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับแฟนคลับรู้ <laughs> ไม่ใช่โอเคเล่นมุกนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ให้ที่ตรงคำอธิบายด้านล่างเนาะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ให้นะครับแล้วก็ ใครนะครับที่อยากจะแอดนะครับอยากจะเข้าไปติดต่อกันก็ได้จากช่องทางนั้นก็ได้นะครับโอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็นักเรียนก็ ถ้าโฆษณาขึ้นดูโฆษณาให้ครูก่อนเนาะนะครับช่วยกันสร้างรายได้นิดนึงนะครับเนาะ ดูโฆษณาให้ครูก่อนแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วใครยังไม่ได้ subscribe เนี่ย sub ให้ครูด้วยนะครับ sub ให้นิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณครับ